พี่หน่อย
ครับผม ผมเลียงผาดาวเด่นมวยไทยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาอาทิตย์กว่าๆครับผม
อันนี้มาแทนเหรอ รู้ตัวกี่วันอ่ะ
รู้ตัวประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
เราก็ซ้อมปกติอยู่แล้วมีมีรายการอยู่ไหม
ซ้อมอยู่ตลอดครับ รายการก็เดือนนี้เหมือนกันครับ
อืมแต่พอดีเขาเลยเรียกมาวันนี้ก่อน
ครับ
ก็เลยโอเคแล้วก็ซ้อมอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ดาวเด่นมวยไทยครับ
อยู่ที่จังหวัด
ก็สมุยครับ
กที่เดิมเลยและอยู่นั่นมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมเรามั่ง
ครับผม ก็มีเพชรจากดาวมีฝรั่งมีกิตนะพวกนี้
อ่าก็เพื่อนพี่ๆเพื่อนน้องๆในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่ห้าปีนี้ครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ปล่อยๆสี่เก้าห้าสิบกิโลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครบเครื่องครับ
อ่าวันนี้ต้องมาเจอนักสู้นะ
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเลยเหรอ อันนี้ครั้งแรกเลย
ครับ ครับ
แล้วศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามาบ้าง
เขามวยสไตล์
มวยเข่าบู๊
วันนี้มาเจอเขานะแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้ต่อยหรือเปล่า
ครับ ครับ
เพราะอยู่ดีๆจริงๆบอกเมื่อเช้าลดจุดแปด
ครับ
พอมาชั่งน้ำหนักเกินอีกสามปอนด์
ครับ
เลยงงเลยใช่ไหมแล้วเราเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ครับ ลดสองจุดสองครับ
สองจุดสองที่เรามาที่หลังด้วยเขามาคนแรกเลย
ครับ ครับ
เรามาที่หลังนี่ผ่านมาจนขาด
ขาดครับ
เออมันแปลกใจเนาะ
ครับ
อืมเดี๋ยวเราดีที่ว่าจะได้ต่อยหรือไม่ได้ต่อย
ครับครับ
แต่ถ้าต่อยก็เต็มที่แน่นอน
ครับผม
อืมไฟนี้คุมมากี่ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ก็คุมคุมคุมครับ
กี่ประมาณ
สามสามกิโลประมาณ
สามอืมเราวันนี้ต่อยได้เวทร้อยสาม
เวทร้อยสาม
ล่าสุดเราต่อยไว้กับ
เอ็มสิบหกบ้านแลมบ้าครับ
อ่าที่ออมน้อยปะ
อ้อมน้อยครับ
อ่าวันนั้นเวทเท่าไหร่
เวทร้อยสี่
ร้อยสี่วันนั้นเป็นไงผล
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนเหมือนกันก็คือในทีมงานเขาเดียวนี่แหละเนาะแต่เปลี่ยนแค่เป็นนักสู้แค่นั้นเอง
ใช่ครับ ครับแค่สลับตัว
อืมวันนี้คิดว่าชนะแน่นอน
ครับผม
เอาเก็บชนะกลับบ้านนะ
เหมือนเดิมครับ
อ่าต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ร้อยร้อยกว่าร้อยกว่าไฟครับ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
กากว้างพี่น้องชาวจังหวัดนครครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่าอาจจะมีเปลี่ยนตัวหรือไม่เปลี่ยนตัวแต่เต็มที่แน่นอน
ครับผม
อ่ะวันนี้ขอน้องโชคดีครับ